ให้มามีทำอะไรคะ ให้มามีอุ้มเหรอ มาสิเดินมาหามามีสิคะ ไปแล้ว ไปมามีพาไปดูงู โอ้ตัวอะไร ตะกรวด ตัวตะกรวด ตัวใหญ่ไหมคะ โอ้จงอางใหญ่มาก
โอ้ โห ทำอะไร
ตัวมันร้อง โอ้ตกใจ
เราข้อกลางวันเนาะเสีย
อ่าเขาออกไปแล้ว สนุกไหมคะ บอกมามีก่อนสนุกไหม สนุก กิ้งกิ้ง ได้ไหมคะ อ้าวไปเลย ดูอะไรจ๊ะ ตัวอะไรลูกยีราฟคอ คอยาว มานี่บอกยีราฟมาเร็ว
เนี่ย ทำยังไง เขาอยากรู้ไง
ๆไหน โอ้ยเขาฉีดน้ำให้ยีราฟไงยีราฟเขาร้อนลูก อืม โอเค มันร้อนใช่ เอ้ย เอานะได้ยืน <laughs> ทำไมนาดาไม่ยิ้มล่ะลูกฮะ เอ้ยไดโนเสาร์ บ๊ายบาย
Bye bye. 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 Bye bye.
ขี่ไหมขี่ไดโนเสาร์ไหม เอาไม่เอานะ
T T P P
มาเอามาเอา ไปยัง Let's go อู้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ กวาง โอ้โอมา โอ้นู่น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 ไปไปดู อะไรนะ จากะ จากะ ไหนคะจักรยานนะดา นี่จักรยานอู้อู้เดี๋ยวรถล้ม <laughs> โอเคจากะ โอเค อ่า ทำแบบนี้เหรอ
ได้อ่านิ้วเท้ามือดีกันครับอันนั้นคือกลุ่มของเป็ดครับเราแยกมาที่ปลายปากครับ อยู่บนต้นไม้สูง
นั่นไงอยู่ข้างบนนู่นไงคะ
เขาจะไม่ออกมาเจอกับท่านผู้ชมนะครับดังนั้นก็ต้องมีการใช้เทคนิคเล็ก แล้วเราจะไม่เรียกว่าซิลโลกนะสายพันธุ์แอฟริกาใต้ เนาะอ่ะประจำที่ประจำที่ ค่อยๆครับค่อยๆเดินนะครับ ยัง ด้านนี้ใจเย็นๆครับเดี๋ยวนี้จะร้อนเอาละนี่นะครับเป็นความสามารถของสาวน้อยว่า ขอได้ไหมเอาละสองตัวนะครับก็สองไซส์สองขนาดครับ เขาบอกว่าฮูลาฮูปไม่มั่นใจว่าลงน้ำก่อนนะครับเนื่องจาก ก้อนขี้ร้อนนะครับ อ่ะต่อไปครับมาเลยไม่รอนะครับ อ่า ช้างใช้งวงเล่นโลมาใช้ปลายปากยาวๆใช้หอกเล่น เอ๊ะเอ๊ะ เอายกขาได้ไหมยกขา
เขาเล่นฮูลาฮูปลูก
ยกได้ด้วย ยก ยก ถูกมานะครับ พอทานให้มันแก้วเสร็จแล้วพอหลับแล้วไม่ถูกมานะครับยังไม่พอ โอเค พอแล้วพอแล้ว นะครับอย่าลื่นนะครับอย่าลื่นแต่พอเช้าลื่นครับเอ้าอย่าพอเราแจ้ง ออกแล้วก็ส่งลงแล้วก็เคลื่อนเรียบร้อยเอาละเอา ลองดูว่าขึ้นวันนี้แล้วก็จัดสรรได้ไหมแล้วก็นี่เลย กองเชียร์หน่อย เนื่องจากเรามี ขอไปมาแล้วโด
อู้
ดเนี่ย
ตบมือ
ขอไปมาแล้วขอไปขึ้นมาขอไปตามระบบที่ป้ายสวยๆระบบที่สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้โหเหมือนพับเพียบเลยเหรอเนี่ย
โอ้น่ารักมากเลยนะครับ นี่นะครับไปสอง บายบาย น้องบายบาย
น่าสนุกไหมคะ พัดลมได้พัดลมบอกมามิก่อนสนุกไหม
หนึ่ง
สนุกชอบไหมคะ
สอง
ชอบโอเควันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย โบกมือบ๊ายบายด้วยลูก บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย โอ้โห ทุกคน เต่าทำอะไรกันคะ เชิญพัดลมหน่อย โอ้โหพัดลมปิ้วๆอ่ะเยอะไหมเนี่ย ได้ตั้งหลายอันเนาะ
สี่
ชอบไหมคะ ชอบพัดลมไหมคะชอบไหมคะ
สอง
ชอบอะคะ อืมสนุกไหมคะวันนี้สนุกไหมคะ
หนึ่ง
มาอีกไหมคะ
สี่
มาอีกไหม
หนึ่ง
อีกเหรอ ไปไป
อ่ะ
แล้วเราไปคาเฟ่ไหม
ไป
โอเคไปคาเฟ่นะ ขึ้นรถปุ๊บ หลับปั๊บ หลับแล้วอะดาดิ ไม่ทำหน้าทำตาอย่างนั้นนะ นอนดีๆนอนดีๆทำหน้าดีๆ แอะ จุดจบสายแข็งจ้า บาย